สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องของ Gen X นะครับนะพอจะเริ่มถ่ายฝนก็ตกพอดี มาคลิปนี้นะครับ มีโมเดลที่น่าสนใจมานำเสนอครับ นี่ครับผม ไม่ใช่กันดั้มนะครับ ถ้าน้องๆหลายคนที่อาจจะไม่รู้จักเห็นแล้วอาจจะดูเอ๊ะมันกันดั้มหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือ Dragonar นะครับ เป็นภาพยนตร์แอนิเมชัน ของค่ายเดียวกันกับที่ทำกันดั้มครับ ก็คือซันไลท์ครับออกฉายประมาณช่วงยุค หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ตอนปลายนะครับ เกือบจะถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แล้วล่ะ ตัวหุ่นก็ได้รับการออกแบบ โดยคุนิโอะโอคาวาระเลยมีกลิ่นอายที่ดูคล้ายๆกับกันดั้มนะครับ ตัวนี้ซันไลท์เหมือนกับจะพยายามผลักดันให้เป็นแอนิเมชัน ซีรีส์เลือดใหม่ มาทดแทนกันดั้มแต่สุดท้ายก็ ทำได้แค่ภาคเดียวนะเท่าที่รู้นะครับ อันนี้จะเป็น รุ่นเก่าที่เคยออกมาก่อนหน้านี้ของค่ายเดียวกันก็คือบันไดนะ แต่ตัวนี้มันก็ คนละเวอร์ชันนะ อันนี้จะเป็น Dragonar หนึ่งธรรมดา อันนี้เป็น Dragonar หนึ่ง custom นะครับ อันนี้จะเป็นโมเก่า อันนี้เป็นโมเดลพลาสติก ตัวใหม่ ที่บันไดเพิ่งผลิตออกมานะครับ เป็น high grade series แต่เป็น Dragonar หนึ่งและก็น่าจะมีของซีรีส์นี้ตัวอื่นๆตามออกมา เพราะว่าในทีมของเขามันจะมี Dragonar หนึ่ง Dragonar สอง Dragonar สาม คือไม่ใช่ว่าตัวนี้อัปเกรดเป็นเป็นสองเป็นสามนะ คือ Dragonar เครื่องหนึ่งเครื่องสองเครื่องสามก็จะคล้ายๆกันแท้งกันดั้มกันแคนนอนประมาณนั้นแหละนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ภายในกล่องมันเป็นยังไงกันนะครับ เอาละครับ เราลองมาเปิดกล่องพร้อมกันนะ ผมก็ยังไม่ได้เปิดเลยนะ มันเป็นของนำเข้านะครับ ไม่รู้ว่าถ้าเป็นกล่องที่แบบมีขายในไทยมันจะมีใบนี้ให้หรือเปล่านะ ดูหน้ากล่องกันจะชัดก่อน ลายอาร์ตสวยนะ โลโก้ สีฟ้านะครับ บันได เป็นของยุคใหม่แล้ว ข้างกล่อง ก็จะมี หน้าหลัง การออกแบบของดราโกน่าตัวนี้ เหมือนจะมีโครงในนะ อีกกล่องด้านหนึ่งก็เป็น action pose เอาล่ะเรามาดูจำนวนแผงกันครับ ก็ ห่อนี้มี สามแผงนะครับ เป็นชิ้นส่วนกับชิ้นส่วนใสของ Beam Saber มีจอยแฮะ แต่ก็เป็นแค่บอลจอยกลม อันนี้มีอีก อ้าเซ็งเลย มีหลุดออกจากแผงด้วย ไม่รู้อะไรหลุดออกจากแผง นี่อีกสองแผง หมดแล้วมีแค่นี้เอง หนึ่ง สอง สาม แผงใหญ่ๆก็มีแค่สาม สี่ ห้า หก หกแผงครับ หกแผง ไม่เยอะ ใบประกอบเป็นแผ่นพับ อืม หกแผง นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็พวก ชิ้นใสกับพวกบอลจอย บอลจอยที่ในนี้ระบุไว้ใช้แค่สอง สองชิ้นเองด้วย การประกอบก็ไม่น่าจะยากครับ เกือบๆจะเหมือนมีโครงในแต่ก็ไม่ใช่ อาจจะเป็นเพราะดีไซน์ของดราโกน่ามันแตกต่างจากกันดั้ม ก็ ตัว body หลักก็จะเป็นโครง เสร็จแล้วก็เอาเกาะมาแปะๆนิดหน่อย อ่า เดี๋ยวลองประกอบดู เท่าที่ดูน่าจะแบ่งสีมาดีอยู่นะ ตัวชิ้นพลาสติก อันนี้ถ้าเทียบกับงานเมื่อสมัยก่อนนะ คนละเรื่องครับ แน่นอน ตัวนี้อ่ะ ถ้าเทียบกับงานสมัยก่อน ให้ดูก่อนนะ คน คนละแบบกันเลย เมื่อก่อนนี้ขายแค่หกร้อยเยนเอง มีปีผลิตระบุไหมเนี่ยในเนี้ย หนึ่งเก้าแปดเจ็ด อันนี้คือ ผมได้มาจาก น่าจะจากกองแบบกองโมเก่าที่เหมาเหมามา นี่แผ่นพับสมัยก่อน แผ่นประกอบสมัยก่อนเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นดาโกน่าคัสตอมครับ ก็เหมือนจริงๆถ้าในการ์ตูนก็คือเหมือนจะเป็นเวอร์ชันอัปเกรดของตัวนี้หรือเปล่า น่าจะใช่นะ มันเหมือนกับเวอร์ชันอัปเกรดของไอ้ดาโกน่าตัวนี้ ซึ่งตรงนี้ ถ้ายอดขายดีก็เป็นไปได้ว่าน่าจะออกตัวนี้ตามมา ทรงโลดคล้ายๆ กันดั้มจิมินาสนะ งานมีแค่นี้เองนะ มีไม่กี่แผง ในงานเก่า ประกอบมันนิดหน่อยไม่รู้ชิ้นส่วนครบหรือเปล่าด้วย อ่ะ แต่เราไม่ได้ โฟกัสตรงนี้แค่อยากให้เห็น เฉยๆว่างานเก่ามันเป็นยังไงและงานใหม่มันเป็นยังไง เดี๋ยวจะลองประกอบแล้วมา ดูกันนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากประกอบเสร็จ ทำให้เห็นว่า เป็นโมเดลที่มีรายละเอียดค่อนข้างดีนะ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีแบบใหม่ของบันไดล่ะ คือ อ่าใช้พวกจอยน้อยลงนะครับ ใช้แค่ไอตัวบอลจอยที่แถมมาในแผงแค่สองชิ้นเอง นะครับ ใช้บอลจอยแค่สองชิ้น แค่นั้นเอง มีข้อดีข้อเสียยังไงตรงไหนบ้าง ข้อดีก็คือจุดขยับเขา ทำดีนะ อย่างเช่นเนี่ยครับ อย่างตรงแขนเนี่ย ก็สามารถพับแขนขึ้นมาได้ แล้วก็ มีการแบ่งสี เนี่ยนะครับ สีแดงสีน้ำเงินเนี่ย คือเป็นชิ้นพลาสติกแยกสีกันมาเลยนะ สีเหลืองนี่ก็เหมือนกันนะครับ ตรงหน้าอกแยกชิ้นมาเลย ถ้าใครต้องการแบบต่อดิบตัดเส้นแล้วก็ ตั้งโชว์ ตัวนี้ก็ถือว่า ได้เลยอะ แบ่งสีมาดี ส่วนแพ็คหลังก็สามารถถอดได้นะครับ การถอดก็จะต้องถอดส่วนหัวก่อนนะ เพราะมันจะต้องติดกับตรง ชุดหน้าอกตรงนี้ แล้วก็ถอดมาทั้งยวงได้เลย แน่นนิดนึงนี่ ถอดออกมา ปึ๊บ อืม ปึ๊บ ก็จะเป็นแบบเวอร์ชั่นที่ไม่ไม่ต้องมีปีกข้างหลัง อืม เวอร์ชันแบบไม่มีปีก คราวนี้ไหนๆก็ถอดมาละ เราก็มาดูรายละเอียดของปีกนะครับ คือตัวนี้ออกแบบมา รายละเอียด ตัดเส้นนะครับ เยอะ เยอะนะ คมด้วย รายละเอียดคม คมชัด นะครับ ให้อารมณ์เหมือนปีกเครื่องบินอยู่ มีเส้นสายเยอะอยู่ครับ ถ้าตัดเส้นนะ ก็จะสวยเลยนี่ครับ รายละเอียดเยอะนะ การแบ่งสีทำได้ดี ทั้งส่วนที่เป็นสีเทา สีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง แบ่งสีมาดีหมดนะครับ อาจจะต้องมีใช้สติกเกอร์บ้างนิดหน่อย ก็คือนี่ไม่กี่ชิ้นเอง ก็คือ ชิ้นเลขหนึ่งกับส่วนตา กับไอ้สีแดงนี้ก็น่าจะเป็นติดคางหรือเปล่า หมายเลขหนึ่งเนี่ยเอาไว้ใส่ตรงโล่นะครับ แปะตรงโล่ ตรงนี้นะครับ ที่เป็นรอยจม ซึ่งถ้าใครไม่ชอบติดสติ๊กเกอร์ก็อาจจะแบบใช้สีทาก็ได้ จุดขยับก็ทำดีนะครับ ตรงองค์ตรงเอวเนี่ยเนี่ยขยับโยกดี แขนเขินก็ยกสูง โล่ก็ถอดได้ เป็นแบบ แขนพับยกสูง ยกศอก หัวเข่า ขา เข่ายก นี่ได้ขนาดนี้เลย อืม กลาง ได้ขนาดนี้เลย นะครับ ทำท่าถีบแบบชาแซกได้สบายๆ อ่ะ ข้อดีมันเยอะแล้ว มาดูข้อเสียบ้าง ข้อเสีย ที่ผมลองดูแล้วนะ ที่ผมรู้สึกว่ามัน เป็นข้อเสียนะ ก็คือ อาวุธมันให้มาก็ ก็เยอะนะ แต่ว่ามันให้มือไป แค่สามชุดเองอะ มือกำสอง แล้วก็มือถือปืนหนึ่ง เออ น่าจะให้ มือแบบ action อย่างอื่น แบมือบ้าง หรือมือถืออาวุธ อีกสักมือหนึ่ง ให้มือมาน้อย แล้วก็ไอ้เทคโนโลยีใหม่เนี่ย มันก็ดีนะ แต่ผมบังเอิญมาเจอปัญหาคือขา ซ้าย หลุดง่ายมาก เนี่ย มันหลวม มันหลวมแหละ ขาซ้ายมันหลวม หลวมง่ายเนี่ย ดูดิ เออ แต่ขาขวาไม่เป็นนะ ขาขวาไม่เป็นนะ เห็นไหม ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ขาซ้ายเนี่ย มันจะเป็นง่าย ต้องแบบ ต้องคอยมาดันมันไว้อ่ะ อืม นอกนั้นก็ ถือว่าโอเคนะ สำหรับตัวนี้ทำ ทำออกมาดีอ่ะ ถ้าเทียบขนาด อันนี้เทียบขนาดกับเจกันหนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่นะ อ่ะ ดูไกลๆ ก็ความสูงก็เตี้ยกว่าเจกันนิดนึง ก็น่าจะพอๆกับแซกแล้วนะ ถ้าแบบนี้ ถ้าใครชอบนะครับ ก็ ลองติดต่อร้านโมเดลเจ้าประจำของคุณดูนะครับ ตัวนี้ก็ น่าเก็บสะสมแหละ และคิดว่า น่าจะมีออกมาต่อเนื่อง อย่างน้อยๆก็น่าจะต้องมีเครื่องสองเครื่องสามออกด้วยละมั้ง สำหรับลูกเล่นของ Dragonar หนึ่งตัวนี้นะครับ ก็คือมีชุดแพ็คหลังที่เป็นปีกแบบเครื่องบินที่ชื่อว่า Lifter นะครับ ตัวนี้เราสามารถถอดเข้าถอดออกได้ เปลี่ยนเป็นแบบเวอร์ชันที่ไม่ติดแพ็คหลังได้ มีอาวุธนะครับ ก็คืออาวุธ pod missile ใต้ปีก มีปืน แล้วก็บาซูก้าด้วย แล้วก็ยังมี อันนี้ อันนี้เขาบอกมันเป็นระเบิดนะ ผมก็ไม่เคยดูในการ์ตูนเหมือนกัน ให้มาสองชิ้นนะครับ แล้วก็มี ดาบแสง แต่ของเขาไม่ได้เรียกว่า beam saber เขาเรียกว่า laser sword สามารถใช้เล่นกับพวก Action Base ของกันดั้มได้เลยนะครับ